กินแก้วมังกรไหมคะ กินไหมคะชาบู สวัสดีแม่ก่อน สวัสดีแม่ก่อน สวัสดีค่ะ ชาบูสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มากินแก้วมังกรนะลูก กินแก้วมังกรลูก เด็กๆรอกินข้าวนะ เดี๋ยวข้าวให้เด็กๆกินก่อน แป๊บนึงนะคะลูก ลงก่อน ขอบคุณครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งมาก นั่งลง ชาบูนั่งลง ชาบูนั่งลง สวัสดีค่ะก่อน เก่งมาก กินค่ะ กินเลยลูก ดู ต้องนั่งตักด้วย สองตัวเลย เปอร์อยู่นู่น เนี่ย สองตัวนี้ ต้องนั่งตักแม่ รถก็ติด นี่ก็นอนที่นอนแม่ เอ้า ตื่นแล้วเหรอลูก โอ้ ชอบชุดนอนแม่เหรอลูก เออ ชอบชุดนอนแม่นะลูกนะ อาจุยอาจุย ตัวนี้หลับแล้วตา เลย <laughs> หลับปุ๋ยเลย หลับอยู่ตรงใกล้ๆแม่ เออ